สวัสดีครับพบกับผมเกษตรหลังบ้านครับหลังจากที่ผมหมักปุ๋ยแบบไม่พลิกกองไปนะครับเป็นปุ๋ยใบไม้ที่ผสมกับมูลวัวไว้นะครับ ตอนนี้ก็ครบกำหนด 2 เดือนแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตปุ๋ยที่ผมหมักไว้นะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่หมักไว้ 2 เดือนนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีความ ย่อยสลายนะครับ เป็น แทบจะเป็นดินหมดแล้วนะครับ ใบไม้ที่ผมใส่ไปนี่คือเต็มบ่อหมักผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึง 1 ใน 3 แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเช็คดูว่าปุ๋ยที่ผมหมักไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยก็ ย่อยสลายดีมากเลยนะครับ ก็จะมีส่วนไม้ใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็ยังไม่ย่อยสลายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีบางส่วนก็ย่อยไปแล้วนะครับ จะมีใบไม้บางส่วนนะครับที่ไม่ได้โดนปุ๋ยหมักนะครับ ก็เขาก็จะยังไม่ย่อยสลายเท่าไหร่ก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 95%นะครับเขาก็ย่อยหมดแล้วนะครับ ปุ๋ยหมักใบไม้แบบนี้นะครับเขาก็จะมีประโยชน์เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากปุ๋ยจากมูลวัวที่เราใช้หมักนะครับเขาก็จะมีไนโตรเจนสูงนะครับ ใบไม้ก็ย่อยสลายก็จะเป็นอาหารของพืชได้ดีนะครับ เมื่อเราหมักครบ 2 เดือนแล้วครับเราก็จะได้ปุ๋ยประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีความละเอียดนะครับ แล้วก็มีความยุ่ยนะครับ ใบไม้จะเป็นสีดำเป็นแผ่นอย่างนี้ก็เมื่อเราตากแห้งนะครับเขาก็จะ มีความกรอบนะครับ แล้วก็ย่อยสลายไปนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะนำไปตากแดดนะครับ ให้เหลือความชื้นไม่ถึง 30%นะครับ แล้วก็ร่อนเก็บใส่ถุงนะครับ ไว้ใช้ในการผสมในการปลูกผักนะครับ หรือใส่ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ ปุ๋ยแบบนี้มีข้อดีหลากหลายนะครับ เหมาะแก่การที่ทำเก็บไว้ใช้ประโยชน์ในที่บ้านนะครับ เป็นการทำที่ง่ายและได้ประโยชน์เยอะนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะนำ ส่วนอื่นมาใส่อีกนะครับ เพื่อที่จะได้มีปุ๋ยเพียงพอต่อความต้องการที่จะใช้ในการปลูกผักและปลูกต้นไม้นะครับ